ในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำการใช้สีทำโมเดลแบรนด์ The Army Painter กันครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบการทำสีโมเดลด้วยสีอะคริลิกสูตรน้ำ นอกจากสีแบรนด์ vallejo และ Citadel แล้ว สีของ The Army Painter ก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งในการใช้งานครับ สีแบรนด์นี้ปกติแล้วออกแบบมาเพื่อเล่นกับพวก figure ตัวเล็กๆ หรือที่เราเรียกว่า miniature อย่างเช่นพวก Warhammer แล้วก็บอร์ดเกมอื่นๆ เนื้อสีแบรนด์นี้คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ เหมาะสำหรับการทำโมเดลด้วยพู่กัน ส่วนตัวแล้วเวลาเทียบกับ vallejo ผมรู้สึกว่าเนื้อสีแบรนด์นี้บางกว่าเล็กน้อยครับ ในส่วนของโทนสีก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ แต่ยังไม่เยอะเท่า vallejo นะครับ สีที่มีเนี่ยก็จะเป็นสีสดๆหน่อย ประมาณพวกที่ใช้ paint war game นะครับ โดยแบ่งออกเป็นสีรองพื้นนะครับ สีทาโมเดล แล้วก็สีที่ใช้เพื่อสร้างเงาที่เรียกว่า Quick Shade โดยรวมแล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลายแบบให้เลือกใช้ ส่วนราคานั้นก็ถูกกว่า vallejo นิดหน่อย ถ้าใครสนใจก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดในคำอธิบายด้านล่างครับ ในวิดีโอนี้เราจะรองพื้นและลงสีโลหะส่วนต่างๆ ด้วยสีของ The Army Painter กันครับ เริ่มจากการรองพื้นด้วยสีดำก่อน โดยเราจะใช้สีดำ Matte Black ในการรองพื้น โดยเริ่มจากการทาสีดำให้ทั่วตัวโมเดล ด้วยพู่กันประมาณ 2 รอบ โดยที่แต่ละรอบให้เว้นระยะประมาณ 20-30 นาทีครับ จากนั้นผมใช้พู่กันจุ่มสี Plate Mail Metal ให้เปียกแค่พอหมาดๆแล้วทาลงในส่วนที่ผมตั้งใจจะทำเป็นสีน้ำเงินในวิดีโอถัดไป โดยให้เน้นลากพู่กันจากบนลงล่าง แล้วทาส่วนที่เป็นขอบ ในตอนนี้เรายังไม่ต้องกังวลเรื่องความสวยงามมากนักนะครับ หลังจากสี Plate Mail Metal แห้ง ผมใช้สีทอง Greedy Gold ตกแต่งโมเดลเพิ่มเติมในบางจุด จากนั้นผมใช้สี Plate Mail Metal ที่ติดพู่กันเล็กน้อยทำการ Dry Brush หรือการปัดแห้งบริเวณไอพ่น มือ และใบมีดที่ใต้เท้า จากนั้นผมใช้สี Rough Iron ปัดทับบางส่วนเบาๆเพื่อเพิ่มความหลากหลายของสีครับ และในตอนนี้โมเดลของเราก็นับว่าเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ในวิดีโอหน้าเราจะมาทดลองใช้สี vallejo Game Ink ในการตกแต่งโมเดลกันดู ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ผมรบกวนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมเนื้อหาดีๆจากทางเราในภายหลังนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ